กาเซมีโร่มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลเตรียมตัวที่จะต้องออกจากโรงละครแห่งความฝัน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ จากเหตุการณ์การซื้อหุ้น 25% ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเซอร์จิม แรทคลิฟฟ์อภิมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเจ้าของเคมีภัณฑ์ รู้กันดีว่าเซอร์จิมมักจะวิเคราะห์นักเตะทีมปีศาจแดงอยู่เสมอเกี่ยวกับการตัดสินใจใช้เงิน 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,640 ล้านบาทซื้อกาเซมีโร่จากราชันชุดขาวมาถึงแม้จะเป็นนักเตะหลักในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาก็ตาม กาเซมีโร่ผลงานในช่วงปลายปีนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มออกมาได้น้อยมากเพราะมีอาการบาดเจ็บทำให้ต้องพักยาวมากถึง 2 เดือนส่งผลให้เกิดข่าวลือว่าผู้ถือหุ้นอย่างเซอร์จิมจะขายนักเตะออกไปให้เร็วที่สุด เนื่องจากหลายๆเหตุการณ์ตั้งแต่การโยกย้ายหลายตำแหน่งในปี 2023 ที่ผ่านมาทำให้นักเตะชาวบราซิลนั้นอ่อนข้อลงและหากความฟิตซ้อมสมบูรณ์เขาอาจจะไม่ได้ไปต่อในโอลด์แทรฟฟอร์ดนี้ต่อไป อย่างไรก็ตามไม่ได้มีเพียงแค่กาเซมีโร่ที่โดนจับตามองคาดว่าการโยกย้ายนักเตะออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยังมีข่าวหนาหูว่าอีก2นักเตะอย่างราฟาแอลวานรานและเจดอนซานโซน่าออกไปด้วยเช่นกันใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ